My style is ridiculous.
นี่ครับแล้วเราก็กด skill ค้างครับพึบ อย่างนี้ครับ แล้วก็หมุนหมุนเอา นี่ครับ อย่างนี้ นี่ นี่อย่างนี้ครับนี่ มันโดนขนาดไหน แต่ข้อเสียคือ mana จะใช้เยอะมากครับก็จะประมาณ สวัสดีครับก็มาอยู่กับเกม Roblox Map SkyFall Battle of Fallen นะครับเฮ้ยไปทำอะไรตรงนั้น ก็คลิปนี้ก็จะมาแก้ไขนะครับเป็น EP 2 ของเวอร์ชั่น G-Man นะครับ อันแรกที่ผมแบบแนะนำที่ได้มานะครับก็คือผมไม่รู้ skill ครับ ต้องขอบคุณน้องที่มาคอมเมนต์นะครับแล้วก็มีคนมาบอกด้วย หลายคนนะครับมาบอกว่าพี่มันโกง มันเก่งอยู่ ผมไม่รู้จริงๆครับคราวนี้ผมก็ได้รู้ความลับแล้วครับว่า เวลาเราบินครับเรากด X ค้างหรือถ้าเป็นมือถือกด skill ค้างนี่มันจะปล่อยลำแสงครับแต่ mana ก็จะหมดเร็วครับ แล้วเพียงแค่เราก็เลื่อนเมาส์อะ เลื่อนให้มันหันตามที่เป้าหมายที่เราต้องการนะครับ มันก็จะแรงเว่อร์ๆครับ นี่ คือมันจะโหดนะครับเหมือนในต้นฉบับของ The Fox Boom เลยครับนี่ครับเดี๋ยวจะพาไปลุยนะครับ ไปดูกันว่ามันโหดขนาดไหนเดี๋ยวผมขอปรับ เสียงก่อนนะครับ นี่ครับ มา เหลือเท่าไหร่26วิไม่ทันครับเดี๋ยวรอรอบต่อไปนะครับ เวลาเราแปลงร่างใช่ไหมครับเนี่ยครับดูนะครับนี่ G-Man แล้วผมเป็น G-Man เวอร์ชั่น damage 20% นะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็น่าจะโดนปรับนะครับ เหมือน Titan TV Man ที่แบบ ลำแสงมันแป๊บเดียวแล้วตัวระเบิดเนี่ยอ่ะมาต่อครับแล้วเราก็กดแปลงร่างแบบนี้นะครับนี่ครับ แล้วเราก็บินครับเนี่ย บิน จากนั้นก็กดอย่างนี้ครับผมก็จะนี่จี๊ดโอ้โห มันโหดไปไหน เราก็เพียงแค่ล็อกเป้าแค่นั้นครับนี่ โอ้ <laughs> ขอบคุณมาก มา คนในนี้จะเป็นเหยื่อผมนะครับคราวนี้ผมก็จะ ลงไปลุยให้ดูนะครับว่ามัน OP ยังไงนะครับบอส G-Man เวอร์ชั่นหน้าตัวเองนะครับ นี่ครับผมก็จะกด controller เป็นล็อกเป้าครับเอาทำไมกับเอ้ย เป็นกล่องสี่เหลี่ยมโอ้โหเปลือง mana เลย พลาดเลยเวลาหมดครับไม่เป็นไรครับนี่ครับบินอย่างนี้ เอาใครมาใช้กระบี่พันเล่มยิงจี้แบบนี้ครับเนี่ย กระบี่พันเล่มนะจ๊ะ นี่ครับนี่อย่างนี้เห็นไหม แต่ mana ก็จะหมดเร็วนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ มาหน้าหมดแล้วเตรียมล่องลนล่องลน เฮ้ย นี่เนี่ยเฮ้ยหามานาก่อน นี่ครับ ความโกงของมัน นี่ เฮ้ยโดนยิงโดน ต้องใช้มานะ หนีก่อน นี่ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ เฮ้ยโอ้โหเอ้ย ต้องการมานา20ไม่พอนี่ครับข้อเสียคือแบบ เราจะใช้มานาเยอะครับแปลงร่างก็ หมดแล้วครับนี่40นี่ แต่ไม่เป็นไรครับปิ้วปิ้ว ปิ้ว เฮ้ยโอ้ ปิ้วปิ้ว เดี๋ยวนะแปลงก็ได้วะ ไม่ต้องบินละ นี่ครับ พอดีผิดพลาดเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวไว้รอบหน้านะครับ ผิดพลาดเรื่อง การคำนวณมานาครับเวลาลงมันหมดก่อน นี่ครับเดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลงไม่ดูนะครับ นี่ แล้วผมก็จะกด controller นะครับนี่กดเลยครับ นี่ล็อกเป้าแล้วนะครับแล้วก็จะบินขึ้นมาครับแล้วก็จะไปเผาหัวครับ ใครตรงไหน บินแล้วบิน ล็อกเป้ายิงที่ นี่ ตายครับ ใครอีกนี่อันนี้ยิงบอทครับต่อไปยิงคน ตีดเอ้ยโดนไหมน่ะ เอ้ยโดนเผา เอามาหน้าก่อน แปลงร่างมันจะแล้วก็แปลงร่างแล้วก็บินครับแบบนี้ครับ กระบี่พันเล่มเหรอ ถึงไหมน่ะไม่ถึง ปีดถึงไหม โอ้ นี่ก็ได้เอาใกล้ๆนี่ เอ๊ะไม่เห็นครับไม่เห็นสงสัยไม่ถึง โอ้ <laughs> โอ้นี่แหละครับก็จะประมาณนี้มาเดี๋ยวลงไปต่อครับ เมื่อกี้พลาดนะครับนี่เดี๋ยวกดลงไปใหม่ครับ นี่แล้วผมก็จะกด controller นะครับ เดี๋ยวต้องฆ่าคนที่ใช้กระบี่พันเล่มก่อนครับ เฮ้ย มันโหดจังวะ <laughs> ยังไม่ทันได้ใช้เลย บินไปอย่างนี้ดีกว่า ไหนคนไหนคนนี้เหรอ บิน ตายซะ นี่เหรอ เห็นเผาไหมครับเลยโอ้แต่ผมก็มองยากเหมือนกัน ปิ้วไม่เป็นไรครับอันนี้คือมาสาธิตให้ดูนี่ครับบินขึ้นอย่างนี้ครับแต่มานาก็จะหมดเร็วนี่ครับ แบบเนี้ย เผา ตัวระเบิดเผาอีกมีใครให้เผาอีกไหม มานาหมดแล้ว นี่ครับแต่มันต้องไปเก็บมานาครับประมาณนี้ แล้วก็บินขึ้น บินขึ้น แล้วก็เผานี่ครับแบบนี้ครับ เอา หมด แปลงร่างไม่ได้ใช้มานา40ครับแปลงร่างเนี่ยข้อเสียก็อย่างนี้นะครับ นี่ ความโหดของ การแปลงร่างบอส G-Man นะครับ ปิ้ว เฮ้ย โอ้ ตกไหมนี่ เอ้ยคนนั้นจะตายแล้วปิ้ว แรงไม่ถึงเหรอเอ้า ผมแปลงร่างไม่ได้ครับเนี่ยครับ ขวดมานะขวดมานะ เหลือ40วิ เอ้ย มาหน้าเหลือ12อ่ะเดี๋ยวบินให้ดูครับ ปี๊ดแบบนี้นะครับนี่กด skill ค้างครับมันก็จะยิงหมดละ หมดแล้วเราก็จะหล่นลงมาอย่างนี้ครับ อ้าวคนนี้ใกล้ตายละ <laughs> นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบอส G-Man ไม่ทันแล้วครับ10วิ ให้เรากดบินก่อนนะครับแล้วเราก็กด skill ค้างก็จะปล่อยแล้วครับ แล้วก็ล็อกเป้าครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ มา เดี๋ยวอีกรอบ นี่ครับกดบิน ล็อกเป้าอย่างนี้ไปครับแล้วก็ลงไปเลย นี่ครับแล้วก็บินอย่างนี้ครับ นี่แล้วก็ยิงอย่างเงี้ยนี่ครับ นี่ครับ ผมก็ยังไม่คล่องครับ บินขึ้น นี่ครับพยายามบินขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็กดค้างเลยครับ โดนบ้างไหมนะ นี่ครับเผาแบบนี้ครับ เอาดูอะไร โดนทุบแล้ว ไป เราไปใช้ skill ให้สาธิตให้ดูมาหน้ามาหน้า โอ้จะเพิ่งตก อู้ เดี๋ยวเขาเก็บ mana ก่อน นี่ครับบอสจีแมน ทำอะไร โอ้ skill อะไรเยอะแยะจังเลย อุ้ยอย่าตกอย่าตก โอ้ mana หมดพอดีครับ เหลือเท่าไหร่ได้รอบต่อไปครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับกดแปลงร่าง แล้วก็บินแล้วก็ลงไปนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา แล้วเราก็นี่ครับกดล็อก นี่ครับแล้วก็ยิงอย่างนี้ครับ ระเบิดไปแล้วครับ นี่กดค้างนะครับนี่ครับ ค้างไปดีครับเห็นไหมครับนี่ความโหดของมัน โอ้ <laughs> ยิงยากเลย เล็งยากเลยผมจะเล็งคนนี้ ไปไหนล่ะตายเหรอ โลพับ ต้องการมานะ แปลงร่างครับ แล้วก็บินครับ แล้วก็ยิง นี่อย่างนี้ครับ โอ้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ บอส item แปลงร่างนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ครับ บอสไอ บวก damage 20% นะครับผมตี off ได้ item แปลงร่างเป็นบอส G-Man เวอร์ชั่นหน้าตัวเองนะครับแบบนี้นะครับนี่ เอ้ย นี่ครับแล้วก็ กด skill นะครับเพื่อบินจากนั้นก็ กด controller นะครับถ้าเล่นคอมนะครับแต่ผมจะไม่กดนะครับเพื่อให้เห็นหน้านะครับแบบนี้ครับแล้วเราก็กด skill ค้างครับพึบ อย่างนี้ครับแล้วก็หมุนหมุนเอา นี่ครับ นี่ นี่ นี่อย่างนี้ครับนี่ มันโดนขนาดไหน แต่ข้อเสียคือ mana จะใช้เยอะมากครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ item บอส Toilet Eye ไม่ใช่นะครับ item พูดผิด item บอสไอนะครับ ก็คือแปลงร่างเป็น G-Man เวอร์ชั่นหน้าตัวเองนะครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ โอ้โหจริงๆ ยอมรับเลย ขอบคุณมากนะครับสำหรับ น้องที่มาคอมเมนต์บอกนะครับ หลายคนด้วยครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ